วันนี้พามาดูยางที่คู่ควรกับตระกูล 150 สองจังหวะตัวแรงก็คือยางตัวนี้ ตัวนี้เป็นสเปคเบื้องต้นที่ควรใส่ IRC Maxing ตัวนี้เป็นยาง 275 ใส่ล้อหลังครับ ขนาด 18 โอเคครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยางใหม่ รถคันนี้ เป็น IRC Maxing นะครับ เวลาจะใส่นะครับ ดูทิศการหมุน ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ มันต้องหมุนลงแบบนี้ เพราะว่าล้อเวลามันหมุนไปข้างหน้าจะหมุนแบบนี้ ขอบนี้เป็นขอบเดิมติดรถนะครับ เป็นขอบ 18 ความกว้าง 1.85 ยางไซส์นี้เป็น 2.75 นี่ครับ ถูออกอะขนาดก็เต็มดีนะครับ เหมาะกับสายทัวริงนะ ก็ค่อนข้างใหญ่ ก็เต็มดี ลักษณะดอกนะครับ มองจากข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เส้นแดงคู่จะอยู่ฝั่งโซ่สำหรับล้อหลัง ดูบึกบึน ลุยได้ทุกถนน ส่วนล้อหน้าก็เป็น IRC Maxing นี่ครับ สังเกตทิศการหมุน rotation ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาล้อหน้าหมุนมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา ทิศยางจะอยู่แบบนี้ ใส่ให้ถูกนะครับ สังเกตก็คือเส้นสีจะอยู่ฝั่งโซ่สเตอร์อีกแล้วนะครับ ล้อหน้าเดิมขอบจะเป็นขอบ 17 ขนาด 1.60 ยางที่ใช้เป็น 2.50 นะครับ ขอบ 17 ก็ดูเล็กนิดนึง แต่ว่าไม่ก็เล็กหรอกครับ มันก็ดีอยู่ ดูเต็มดี สาเหตุที่เลือกใช้ยาง IRC Maxing นะครับ ด้วยเหตุผลมีแค่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือราคาไม่แพงมาก และข้อที่ 2 ก็คือ ความเร็วของยางที่มันรับได้สูงสุดก็ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถรุ่นของเรานะครับ ก็ใช้ความเร็วในช่วงนี้ไม่เกินเนาะนะของผมไม่เกินนะครับ บางคนอาจจะเกินก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ขอบคุณสำหรับการชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ยางใหม่วันนี้ สวยงามถูกใจผมจริงๆครับ ไปแล้วครับ FC ขอบคุณ สวัสดีครับ